โอ้สีสวย
ใช้ได้แหละ พอละ3 นาที ปิด
เสร็จแล้วคุณยายทำอะไร
มาสต๊อกน้ำเย็น
มันทำใส่
วันนี้คือต้มจืดมะระยัดไส้ วัตถุดิบ มีมะระหมูบด ก็เล้ง เห็ดหอมวุ้นเส้น สามเกลอ ซีอิ๊วขาว คนอร์ แล้วก็เกลือ ผักชี แล้วก็ผักชี แต่ สองอย่างนี้เราจะแบ่งใส่น้ำซุปครึ่งหนึ่งแล้วก็หมูบดครึ่งหนึ่งสองอย่าง ตอนนี้จะ ไปลวกมะระ
ขั้นแรกนะ
ขั้นแรกจะไปลวกมะระก่อนแล้วจะสต๊อกน้ำเย็น
ทำไมต้องลวกนะคุณยาย
ลดขม ลดขม นี้ต้มน้ำให้เดือดพอเดือดแล้วใส่เกลือลงไป แล้วก็เอามะระลงไปลวก
แค่ลวกเฉยๆใช่ไหม
แค่ลวกเฉยๆเดี๋ยวจะมาสต๊อกน้ำเย็น สต๊อกน้ำเย็น
ไม่ต้องรอดูว่ามันเปลี่ยนสีอะไรเลยก็คือ
สักเดี๋ยวสักเดี๋ยวสักประมาณ3
นาที2 นาทีประมาณนั้น
3 นาที
ประมาณ3 นาที
ก็คือเปลี่ยนสีหน่อยแหละจากเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีเดี๋ยวพอนั่นแล้วก็เปลี่ยนสี
อันนี้คือการลด
ลดขม
ขม
ลดความขม
ลดความขมของมะระ เพราะว่าความขมของมะระมันจะอยู่ที่ตรงไส้ สีขาว
คนนิดหน่อย
โอ้สีสวย
ใช้ได้แหละพอละ3 นาที ปิด
เสร็จแล้วคุณยายทำอะไร
มาสต๊อกน้ำเย็น
มันทำใส่น้ำเย็นนะ
ใส่น้ำใส่น้ำเอาน้ำแข็งมาใส่เป็นน้ำเย็นแล้วก็
มันก็จะคงความสดสวย
ใช่สีสด
ของสีมะระนะ
มะระแช่ไว้ประมาณ5 นาที
ก็พักขึ้น
ก็ตักขึ้นได้เลย
สีสวยมาก
นี่จะมาปรุงหมูบด ยัดไส้มะระ
ก็คือใส่อะไรคุณยาย
ใส่สามเกลอ
อ่าใส่สามเกลอ
ใส่สามเกลอ ซีอิ๊วขาว ขยำก่อนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขยำไปเรื่อยๆ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็วุ้นเส้นลง คลุกเคล้าต่อ ขยำต่อ เสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาแบบนี้ประมาณนี้ ตอนนี้จะ ยัดไส้มะระ
ไม่ต้องปิ้นมากเนาะใช่ไหมคุณยาย
ใช่ใช่ไม่ต้องใส่มากแล้วเดี๋ยวจะฟูเดี๋ยวพอร้อนแล้วจะฟูอีก
แค่พอดีอืม
ถ่ายไปเป็นส่วน
อันนี้คือคุณยายใช้มะระหนึ่งลูกเนาะ
มะระหนึ่งลูก
นะแล้วแต่ลูกยาวลูกใหญ่ลูกสั้น
ใช่
อันนี้คือคุณยายหนึ่งลูกได้ประมาณ7 ชิ้นไหม
7 ชิ้น ลูกยาวหน่อยเนี่ย
หมูส่วนที่เหลือเราสามารถปั้นก้อนได้ใช่ไหมคุณยาย
ได้ปั้นก้อนใส่ได้
นี่คือหน้าตา มะระที่ยัดไส้แล้ว
น้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเล้งลง ไปทำ
ทำไมต้องใส่เล้งคุณยาย
ใส่น้ำซุปอ่ะเล้งจะทำให้ความหวานแล้วก็มันจะรสชาติดีกลมกล่อม ใส่เล้งลงไป ตามด้วย สามเกลือ ซีอิ๊วขาว คนอร์ เกลือ เคี่ยวไปสัก ให้เดือดสัก5 นาทีเดี๋ยว เอามะระที่ยัดไส้ไว้นะลงไปต้มได้เลย ต้มครบ5 นาทีแล้วจะมีฟองเนี่ยให้ตักออกได้เลยแล้วจะทำให้ น้ำซุปเนี่ย ใส ช้อนฟองออก ที่มีฟองเนี่ย ฟองหมดแล้ว เอามะระลงไปได้เลย มะระยัดไส้
เบาๆเลยใช่ไหม
เบาๆ
แต่ก็ต้องท่วมน้ำนะ
ต้องน้ำต้องท่วมชิ้นมะระ
น้ำต้องท่วม
ชิ้นมะระ แล้วก็เห็ดหอมลงไปเลย ใส่เห็ดหอมลงไปเลย เคี่ยวต่ออีกจนมะระสุกอ่ะ
ประมาณสัก20 นาทีได้เนาะ
ประมาณ15 นาที สุก เคี่ยวครบ15 นาทีแล้วมะระสุกพอดีมะระยัดไส้ก็ ใส่ผักชีลงไป
พร้อมทานเลย
พร้อมเลย
ร้อนร้อน ไปทำตามกันดูได้นะ ต้มมะระยัดไส้ หมูบด
หมูบดใส่วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นไปด้วยอร่อย